ผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะ ในวิดีโอนี้ผมจะมา ใช้เจ้าปืนลมนี่นะฮะ ลองยิงเจ้า กระป๋องน้ำอัดลมนี่นะฮะ ว่ามันจะ เป็นอย่างไรนะฮะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปสักแค่ไหนหรือ มันจะ ทะลุหรือไม่นะ ตอนนี้เดี๋ยว ถ่าย แม่ขี่รถมาเมื่อกี้นะ วิ่งมากางเกงจะหลุดตูดนะฮะ ในนี้มีอยู่5 นัดนะ ที่กางเกงจะหลุดตูดคือ ปืนนี่ก็หนักนะ หนักอยู่ประมาณครึ่งกิโลมั้งหรือไม่ถึงก็ไม่รู้แหละ ครึ่งของครึ่งโลอะมั้ง แล้วก็ ถือกล้องตัวนี้นะฮะ ใส่กระเป๋ากางเกงซ้ายขวามานะฮะ โหแบบว่า จะหลุดตูดนะฮะ โอเคฮะ ลองไป ยิงกันเลยเดี๋ยว ครับพอดีว่าขาตั้งกล้องผมไม่ได้เอามาซะด้วยสิเนี่ย เพราะมันเอามาไม่ได้ มันใหญ่เกิน นะฮะ ผมจะ เอาเจ้านี่ลองก่อนละกัน ขาตั้งกล้องเล็กๆก็ไม่มี หาย โอเคฮะ ผมจะให้มัน เบลอๆไว้นะฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวผม เดี๋ยว เรามาดูสิครับว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะ เมื่อกี้ผมยิงมาตรงไหนวะ ตรงนี้ดิ ว้าว มีรอยถากๆหน่อยๆนะ เก็ตไหมครับ นี่นะ รอย โอ้เย่ ลองอีกสักนัดหนึ่งนะ ปืนนะ อ่ะฮะ ขอตั้งกล้องแป๊บ อ้อ ว้าว ดูนี่สิครับ เดี๋ยวขอหลบแดดแป๊บ โอ๊ย ขออภัยฮะ แดดแรงมาก ว้าว โอ้ อันนี้โดนจังๆนะฮะ แต่ว่าอันนี้คงจะถากๆนะ ก็ โอ้โห จะได้เหมือนกันนะ ปืนผมตากแดดปะวะ ไม่ตาก โอ้ นะ แจ่มแจ๋วนะ ลองอีกสักนัดหนึ่งดีกว่ามั้งเนี่ย อ่ะฮะ ขออนุญาตนะ ตั้งกล้องเนี่ย ดูแบบใกล้ๆเลยนะฮะ อ่ะฮะ เหมือนมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่มั้งเนี่ย โดนตรงนี้นะ เป็นรูหน่อยๆนะ อีกรอบนึงนะ ดูซิมันจะเป็นยังไง ตรงนี้นะ ว้าว เป็นรอยบุบออกมาเลยนะ ตอนนี้เหลือกี่ลูกวะ เหลืออยู่1ลูกสุดท้ายนะฮะ1นัด คราวนี้ผมจะจ่อยิงใกล้ๆเลยนะ หูแทบดับ โอ้ย หูจะดับนะ โอ้ย ตรงนี้ก็เดี๋ยว มันอยู่ตรงไหนวะ อันนี้รูแรกใช่ไหม รูแรกอยู่ตรงนี้ รูที่สองนะ อันที่สามสี่ น่าจะเป็นรูนี้มั้งฮะ ใช่ป่าวะ ไม่รู้อะ มันจ่อตรงไหนวะ ลืมนะ แล้วก็ใช้ได้นะฮะ รู้สึกว่ากระป๋องนี่จะเหนียวนะ ลองอีกสักกี่นัดดีวะ อีกสัก2นัดก็ได้นะ ลูกกระสุนเตรียมมาพร้อม ผม ใส่ลูกกระสุนมากไม่ได้นะ เพราะใส่มากแล้ว สปริงมันจะ ยังไงอะ มันจะ พูดไม่ถูกว่ะ มันจะหดเกินอะ แล้วเวลาเราดึง อะไรลำกล้องนะ มันจะเด้งขึ้นทันทีเลย จากเต็มนะ 13 นัด เหลืออยู่แค่นี้นะฮะ 2-3 นัด บางที 5 นัดนะ โอเคเดี๋ยว ใส่ลูกกระสุนกันเลย อ่าฮะ โอ้ย เฉือนเนี่ย โอเค ผมต้องอุ่นหูไว้ด้วยเนี่ย โอ้โห โคตรแรงนะ ยิงโดนตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้เปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยแต่ว่า ยุบเลยนะ อีกสักนัดหนึ่ง โอ้ย หูดับ มันเยอะเกินฮะ มองไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะ มันก็ ยิง แรงพอสมควรนะฮะ ทำให้ นี่ผมซื้อมานี่คือแบบว่าไม่ได้เอามายิงหัวใครเล่นนะบางทีก็เอามายิงไล่นกนะ เออใช่ พูดถึงยิงไล่นกผมก็ยิงใส่กระป๋องก็ได้นะเป้ง นกที่บ้านผมเนี่ยนะ มัน ชอบเข้าเครือกล้วยนะแต่ว่า เครือกล้วยที่มันจะเข้าส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงโน้นนะ แถวแถวบ้านผมนะ ไล่ประจำอะไล่ประจำก็ ไล่ปุ๊บ มันก็ไปเข้าเครือนี้นะ ไล่เครือนี้เข้าเครือนี้นะ บางทีไล่แม่งยังไม่อยากจะไปนะ มันต้องยิงให้โดนตัวสักทีนะ โอเคฮะ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจไว้นะครับ ผมไปก่อนทีนี้ไปจริงๆละ